กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายภูมิพัฒน์พชรทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขตหนึ่งจังหวัดนครพนม พรรคเพื่อไทย ผมขออภิปรายปัญหาของพี่น้องชาวประมง ตามที่ พี่น้องชาวประมงได้เดือดร้อน ได้มายื่นหนังสือที่พรรคเพื่อไทย กับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และยื่นหนังสือกับท่านนายกรัฐมนตรี ยื่นหนังสือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพราะพี่น้องชาวประมงพี่น้องแรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเล เดือดร้อนกันมาก จากคำสั่งคสช.คำสั่งของหัวหน้าคณะรักษา ความสงบแห่งชาติรวมแปดฉบับ ซึ่งทำให้พี่น้องชาวประมง ของเราเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังมีกฎหมายกฎระเบียบ ของหน่วยงานต่างๆ และของกรมประมง สามร้อยกว่าฉบับท่านประธานลองคิดดู ว่าพี่น้องชาวประมงพื้นบ้าน พี่น้องชาวประมง พาณิชย์ ที่ต้องส่งสินค้า ด้านการประมง มีกุ้ง มีปลาสดแช่เย็นแช่แข็ง มีหมึก ส่งออกไปสหภาพยุโรปประเทศยุโรปปีละ เจ็ดหมื่น ล้านบาท และมาถูกคำสั่งคสช.แปดฉบับ และกฎระเบียบต่างๆ แปดร้อยกว่า กฎหมาย พี่น้องชาวประมงของเราเดือดร้อนกันมากจนถึงแรงงานคนไทยแรงงานต่างชาติ จากการที่เราแก้ปัญหาไม่ถูกต้องเกาไม่ถูกที่คัน ท่านประธานลองคิดดูนะครับ พี่น้องประมงของเรา ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเลคสช.ซึ่งทำงานอยู่กรุงเทพ ออกคำสั่งเด็ดขาดไป และโดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรของเราท่านประธาน ของเรามีตัวแทน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ห้าร้อย คน แต่พี่น้องชาวประมงมี ยี่สิบสอง จังหวัด เราทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดต้องมาออกกฎหมายเพื่อไปบังคับพี่น้องชาวประมง ผมว่าไม่ยุติธรรมสำหรับพี่น้องชาวประมง จนทำให้ประเทศไทยของเราถูกใบเหลือง ตักเตือนจากสหภาพยุโรป เพราะทำผิดกฎหมาย ไม่รายงานไม่แจ้ง ไม่มีการควบคุม นั่นคือสิ่งที่สภาผู้แทนราษฎรของเราเองก็ต้องมาหันมาแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน และรัฐบาลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องรีบดำเนินการ ที่ได้ออกกฎหมายออกกฎระเบียบต่างๆไปสามร้อยกว่าฉบับทำให้พี่น้องชาวประมงของเรา ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเลเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส การดำเนินการหรือกฎระเบียบต่างๆนะครับท่านประธาน เราควรกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นไปสู่ ยี่สิบสอง จังหวัด ถ้าคิดเทียบแล้วจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของเราก็เพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ยังไม่ถึงครึ่ง นั่นคือมันต้องเป็นหน้าที่ของพี่น้องชาวประมง เป็นหน้าที่ของนักธุรกิจผู้ส่งออกนักอุตสาหกรรมต่างๆที่ถูกผลที่เจอผลกระทบจากปัญหาคำสั่งคสช.และกฎระเบียบ สามร้อย กว่ากฎหมาย แรงงานต่างด้าวแรงงานคนไทยเจอปัญหาตามกันไปหมด นั่นคือเราต้องมอบหน้าที่ให้คนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆหรือหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบเขาได้ออกกฎระเบียบของเขาเองเราอย่าไปออกให้เขาครับเรามาถกเถียงกันในสภาผู้แทนราษฎรนะครับอาจจะสองวันสามวันนะครับผมคิดว่ายังไม่ตรงประเด็นกฎระเบียบที่จะใช้ได้ต้องคนที่เป็นผู้ถูกกระทำหรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่หรือผู้ที่ต้องทำตามกฎหมายไม่เช่นนั้นแล้วเราจะถูกสหภาพยุโรปนะครับเขาจะออกใบแดงให้เราเพราะเขาเจอปัญหาของประเทศไทยของเราที่ผ่านมาทำผิดกฎหมายเพราะเราไปออกกฎหมายที่มันนำไปใช้ในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดไม่ได้ การยื่นเอกสารยื่นขออนุมัติการรายงานยุ่งยากไปหมดใช้ระยะเวลานานหลายๆประเทศหรือแม้กระทั่งนโยบายพรรคเพื่อไทยต่อไปการขออนุมัติต่างๆขอทางออนไลน์ อนุมัติภายในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นถึงจะเป็นการส่งเสริม ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเราช่วยพี่น้อง ชาวประมง ไม่เช่นนั้น เราต้องมารอหนังสืออนุมัติ สองเดือนสามเดือน หรือแม้กระทั่งแรงงานต่างๆ จะขอใบอนุญาตทำงานทำวีซ่าต่อหนังสือยุ่งยากไปหมดท่านประธาน เสียเงินหลายหมื่นบาท บางคนทำหนึ่งเดือนสามเดือน ก็ต้อง ไปหางานใหม่ นั่นมันไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานไม่เอื้ออำนวยต่อแรงงานหรือพี่น้องชาวประมงของเรา สิ่งที่รัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องรีบทำ ต้องให้ทุกหน่วยงานเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงของเราอย่างรวดเร็ว และช่วยดำเนินการ แก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรค ที่เรียกว่ารัฐอุปสรรค ให้เป็นรัฐสนับสนุน ให้แรงงานเราได้ทำงานก่อนพี่น้องชาวประมงได้ออกจับปลาได้ ได้ทำถูกต้องตามกฎหมายอย่าไปเขียนกฎหมายที่ปฏิบัติไม่ได้ เหมือนกฎหมายในปัจจุบันนี้ ตามมาด้วยปัญหา การค้าแรงงานเถื่อนการค้ามนุษย์ การจ่ายสวย นั่นคือสิ่งที่ฝากสภาผู้แทนราษฎรของเราในการออกกฎหมายต่างๆ ให้ออกกฎหมายที่ให้ในพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆเขาได้ใช้กฎหมายได้อย่างมีความสุขกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ